สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็หลังจากภารกิจในการสอนพิเศษเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็รอผู้ปกครองมารับว่าซั่นนี้ มันเกิดอิหยังขึ้น มันก็จะเกิดด้วยนี่ สถานการณ์มันก็จะเกิดขึ้น เครื่องมือเครื่องดนตรีนะคะ ในห้องอนุบาลของคุณครูก็จะได้มีการใช้โดยเด็กๆพวกดี เอาตีไปลูกตีไป ม่วนอีหลาม่วนบักหลาละจ้า อ้าวตีไปม่วนบ่ลูกม่วนบ่เคาะจังหวะเอาว่าซอยกันเคาะเอาซอยกันตีอะตีไปม่วนไปละเอ้ย ช่วงนี้รอผู้ปกครองมารับเลยค่ะม่วนของเขาละค่ะอ่ะนะยืนบ่พอนั่งเลยบาดนี้นางปีใหม่ก็นั่งเลยพุ่นน่ะก็สบายสองสั้นมาเด้พี่น้องจ้าแต่ตีไปเคาะไปอ้ายก็ตีกลองให้จังว่าไปชิงฉาบทั่วเอาซั่นน่ะม่วนเพิ่นล่ะค่ะ ว่านักการถามว่าเสียงอะไรเสียงอะไรว่าซั่นน่ะเสียงเกิดจากตรงนี้นี่แหละว่าซั่นเนาะบึ้ยมือกลองฉัน <laughs> เอาตีไปลูกไปจ้า จะตีแฮงมันสิแตกของคุณครูเนาะอันนี้เตะตีชิงฉาบทั่วโอ้ยม่วนค่ะเอาเล่นไปเลิกเล่นไปม่วนจ้ะอีหลาม่วนแม่แม่ม่วนแม่อีหลาปีใหม่ม่วนนี่เล่นไปเคาะไปอย่าหนีบนิ้วกับข้องกับพ่อบ้านสำนีพ่อมาร่วมแจมกันอีกค่ะพี่น้องจ้าผู้ปกครองบ่ทันมาก็เล่นกันไปจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง มีดนตรีในหัวใจจ้ะคุณแม่ละนั่งฟังละโอ้ยหอนหวยหูเปิ้นเคาะไปลูกตีไปลูกไปโอ้ยยานกองคุณครูนี่ มือนี้ก็เอาอีกค่ะสองมือซ้อนเลยค่ะนั่งมักในการตี ชิงมึนตีชิงชิงฉับชิงฉับชิงฉับพุ่นน่ะ <laughs> ม่วนหนูปีใหม่ชอบอีแม่ชื่อให้เล่นแน่เด้อชิงฉับชิงฉับชิงฉับว่านะว่านะว่านะตีจนคันเขียวพี่น้องโอ้ยเล่นหลายจนเหี่ยผมเปียกหมดอ่าฝากน้องปีใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้ชมนำเด้อจ้าอย่าลืมกดหัวใจแหน่เด้อจ้าจะหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งค่ะ อย่าลืมกันเด้อค่ะพี่น้องจ้าอีหลายิ้มดูอีหลาตีม่วนๆให้อันผู้ชมฟัง เฮ้ๆๆม่วนบ่จ้าม่วนบ่จ้าอย่าตีมือของกับพ่ออันน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเฮ้ยมนุษย์แขวน้ำนมนี่มาแล้วอ้ายก็มาแล้วนี่น้องปีใหม่กับพี่ทีเพิ่นน่ะตั้งวงได้เลยล่ะสองคนพี่น้องจ้า เดี๋ยวรอบหน้าจะหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ๊ายบาย